ห้าวิธีคิดบวก เมื่อถูกแฟนกำลังนอกใจ ข้อที่หนึ่ง ทักแชตไปหาเขา เขาอ่านแล้วเขาบ่ตอบ ให้คิดว่าเขากำลังยากงานอยู่ ข้อที่สอง ทักแชตไปหาเขา เขาอ่านแล้วเขาตอบช้า ให้คิดว่าเขากำลังสะกดอยู่ ข้อที่สาม เว้านำเขาแล้วเขาบ่อยากเว้านำ ให้คิดว่าเขาเมื่อย ข้อที่สี่ เขาไล่เราหนี ให้คิดว่าเขาอยากนอนผู้เดียว เขาร้อน ข้อที่ห้า เขาไปมีผู้ใหม่ ให้คิดว่าเขาไปได้ดี คิดอ่านแหน่แหมบางครั้งน่ะ
เชฟไทยสายฮา ซัพพอร์ตทุกการเว้าพื้นคน
หันมาฟังตัวฉันสิเว้าพื้น ซุมย้านข้อยได้ลื่นก็เว้าพื้นไปทั่ว